เราขอวันท้าแฟนทุกกรรมที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ <laughs> ต้องลีกว่าไม่เข้าใจเลย
เป็นอย่างนอกวัน
คงที่อยู่โรงพยาบาลเขาจะทำยังไง
โอ้ เพิ่นสิ้นแล้ว
องค์อินทราคือน้ำผา และอีกมากมายเทวา และนักฝ่าต่างพักกัสถิตอยู่ มามือนี้มีหลายองค์ยังโมโหเมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไว้บังคมพระเจ้าค่ะ
ขอวันท่าองค์หญิงเจ้ามีเรื่องอย่างสีบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามาบ่นี่เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์หญิง เกิดเหตุที่ยังบนสวรรค์พวกเขาล่ะท่านองค์หญิง
<laughs> ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
เบิดบุญแล้ว
ทองอีเนย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย
แม่ละท่าน
โรคภัยไข้เจ็บกะหลาย บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์อิน
แม่นดอกพระองค์ บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมา และนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ รับคำสั่งจากพ่อเดี๋ยวนี้ ขอให้พวกเจ้าลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้หรอพระองค์
<laughs> เพราะว่านางอัคคี นางเป็นคนใจร้ายใจบดีนะลูกเอ้ย
แล้วพวกหม่อมฉันเลยเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
อืม ก็จะได้ไปตัว ขอสิให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
พวกไปเกิดเมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
ดูหุ่นพวกเจ้าแล้ว กินอยู่เมื่อคืนใกล้สิเป็นยักษ์แล้ว
พระองค์
ไม่เอามัน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
มีอย่าง
ผมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เราขอถามเจ้าก่อน
ว่าจะไหนครับพระองค์
ปิดวงกันสิว่าคำเดียวอยู่เป็นบ่ ผมมีการพัฒนาเลยแม่นบ่
มีอยู่ครับพระองค์มื่นครับ
เออ เออเหตุไฉนเจ้าถึงจะเกิดเป็นหมา
เป็นหมาวันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เขาว่าวิ่งกินขี่ก็ได้ค่ะ
เชิญมึงสแต็กผู้เดียวหลด เอ๊ะ
ว่าจะเชิญพระองค์ไปกินน้ำอยู่
แต่ว่าหน้ามึงนี่ พอเสียไปเกิดเป็นเจ้าชายอยู่ทางลพบุรี
โอ้ เจ้าไส้ยังพระองค์
เจ้าชายลิง <laughs> เทพธิดารัตนาพร แล้วหรืออยากลงไปเกิดที่เมืองมาลูกไม้
ไปอยู่จ้า
ไหนบอกให้พ่อพูดจริงแล้วทำไมเลือกไม่พูดล่ะ เข้าไปสอนเราอย่างดีอยู่ในเต็ง
อ่า
หรืออย่าหัวสิ หรืออยากเกิดเป็นอะไร
ไปห่าง
หรือหรือเกิดเป็นแม่ห้างไม่ไล่ละ หรือยังไม่มีผัวเลยนะ
แล้วเปิดดนตรีใส่หนู
เอ้า เอ้า พ่อถามก่อนหรืออยากเกิดเป็นอะไร
เป็น ธิดาจ้ะ
เออเป็นที่ลาอะไรอ่ะ
ไลลา
ที่ดาไลลา
แล้วแต่ว่าติดต่อไปเนาะ เขาไปสอนเขายังดีเด้
เออ
พ่อพ่อจีนได้อมื่อนี้เด้อพะนะ
เพิ่นเห็นเขารับจีน
พรุ่งนี้หรือจะไปกรุงเทพใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ว่าก็จะไปกรุงเทพเหมือนกัน
เอ้าหรือจะไปทำไม
ว่าจะไปกองฉลาก
อ๋อ
ว่าจะไปรู้ว่าเลขว่าจะมันจะเครื่องหรือเปล่า
โอ้เลย
เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกันส่วนพอดีขอตัวไปอุทุพรพิสัยก่อนเด้อ
โอ้ ขอให้พระองค์เดินทางปลอดภัยเถอะพระเจ้าค่ะ
มึงไม่ยังสิว่าวะ
อยากถามอยู่พระเจ้าค่ะ
ถามมา
เอ่อยายไล่นี่แม่นไผพระเจ้าค่ะ
แต่ใจไล่ตัวบอกเกี่ยวกัน
มันมีสองคนนี่พระเจ้าค่ะ
ผู้ไหน
ระหว่างยายไล่กับการไส้นี่มันไผเป็นไผเนาะพระเจ้า
เป็นพี่น้องกัน
โอ
มียังถามอีกบ่
้ เอ่อได้ยินข่าวว่ายายไล่ตายมันแม่นอีหลีบ่พระเจ้าค่ะ
นั่นละเราสิถือเลขเราสิโศกไง
สาธุให้เราถือเลย
มียังถามอีกบ่
บ่ครับ
บ่ถามเรื่องขากูติ
บ่บ่บ่ถามดอกฮู้อยู่ว่ามือหนึ่งสี่สิบกว่าคลิปหนึ่งยอมแล้ว
เอาไปละ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากลงส่งต่ออีกหนึ่งเพลงหนุ่ม ฝากไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้อง นี่คือเพลงหนุ่มต้นพิมลชัย ฝากไปกับแฟนๆด้วย
ขอเสียงพี่น้องบ้านโตน้องแกในมีบอ อายุ ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักบาง วันนี้ที่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคียงคอ สวีทกันหวานมันอีงอ บ่แค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งอยู่แกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไอเขาโอ้ย และเจอจังจาง เห็นเขานั่งกอดเจ้าอายกอดเขาโอ้น้ำตาไหล ละแกงเลิงจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา ซอย อยู่สอดแจงได้อยู่สอดแจงเด้อ ขอบคุณครับพี่น้องให้บ้านโจทย์ขึ้นมาหลายแถวมือนี่ ลมบอยบอยอ่อนๆจากตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาคนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่เงินจางเขาว่าเคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแลน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้เบา สารคาม มองริมน้ำและแกงเงินการให้ทานน้ำตัวใหญ่มองริมน้ำและแกงเงินการให้ทานน้ำตัวใหญ่ใจคนตัวคงคือน้ำแข็งหงพวกเขายังไอ้ควายพี่มาคอยเขาใช้คนผู้เดียวคือไอ้คนไปไปพี่ใช้พ่อหูอยู่บ่บอกกับหูว่าจบแล้วหักเขาไอ้เขาเก่าอยู่แกงเรื่องจางได้สาบานต่อกันน้อน้องคนไปหมองไอ้มาคอยให้เจ้าไปกี่ไกลใจขอตายแท้หักหลายอันแน่คนแพ้ เขา เขาพวกกันมือตะวันตกดินไอ้น้ำตารินดินแก้มเห็นเขากอดกันอยากพูดท่าตายโลกที่อายสายตาคู่นั้นเขากินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกลางใจอยู่ แก่งเลิงจานเข้ามาเดินใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายง่ายมานั่งซึมมาตายเดียวได้น้อย คนเคยนักกันเพียงไกลคนเคยนักกันเพียงไกลไอ้ได้น้อพ่อเจ้าเฮ็ดทีแกงเล่นจานมันก็เล่นจำจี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 ก็แต่ลูกปีลูกปีหนึ่งคู่กันแขนขาสั่นใจอ้ายอ่อนแรงเดี๋ยวแห้งแรงสั่นยาหากไว้แกงเล่นจานบนเคยสา บานไว้ พวกเขามาสั่งห่างไกลแต่โน นอน